ยกเลิกเคอร์ฟิวกรุงเทพมหานครและอีก 16 จังหวัดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว มีผล 31 ตุลาคมนี้ ราชกิจจานุเบกษาประกาศฉบับที่ 39 ให้มีการยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถาน ในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว ซึ่งเดิมเคยกำหนดให้เป็นเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจากการจำแนกจังหวัดตามพื้นที่สถานการณ์แต่ได้มีคำสั่งกำหนดให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว ตามข้อกำหนดนี้นะคะ ก็จะมีผลตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ สำหรับพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดในแต่ละภูมิภาคประกอบด้วยภาคเหนือนะคะ ก็คือจังหวัดเชียงใหม่ ภาคอีสานประกอบด้วยจังหวัดบุรีรัมย์ หนองคาย เลยนะคะ รวมถึงเส้นทางของจังหวัดอุดรธานีค่ะ ส่วนภาคกลางประกอบด้วย จังหวัดกรุงเทพมหานคร ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกประกอบด้วยจังหวัดชลบุรี เส้นทางของจังหวัดตราดแล้วก็ระยองนะคะ ส่วนทางภาคใต้ก็คือจังหวัดกระบี่ พังงา ภูเก็ต ระนอง สุราษฎร์ธานีเป็นต้นค่ะ